ใครที่ใน 1 วันยังทานอาหารมื้อเช้าเที่ยงเย็นอยู่ มาฟังทางนี้ครับ เพราะมันคือความเชื่อที่เราเข้าใจผิดมาตลอดชีวิต ผิดยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ การที่เราต้องทานข้าว 3 มื้อต่อวันเป็นสิ่งที่มนุษย์กำหนดขึ้นมาเองนะครับ เราไม่ได้จำเป็นต้องทานข้าวให้ครบ 3 มื้อต่อวัน ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่ากรดในกระเพาะอาหารที่จะหลั่งออกมาเนี่ยมันไม่ได้มีการตั้งเวลาว่าต้องออกมาตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นนะครับ มันจะออกมาก็ต่อเมื่อมีการกินอาหาร มีการกระตุ้นต่างๆ โดยเฉพาะความเครียดครับ ดังนั้นที่บอกว่าอย่าลืมทานอาหารให้ตรงเวลาเช้าเที่ยงเย็นนะ เพราะว่าถ้าไม่ทานให้ตรงเวลาจะเป็นโรคกระเพาะ ไม่จริงเลยครับ ปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้คนเป็นโรคกระเพาะอาหารมากที่สุดนั่นก็คือความเครียดครับ เมื่อเราเครียดจะทำให้กระเพาะเนี่ยหลั่งกรดออกมาทั้งที่ไม่ได้มีการกินหรือการกระตุ้นทางปากอะไรเลยก็ตามนะครับ กรดหลั่งออกมาเรื่อยๆทำให้มีแผลในกระเพาะอาหารก็เลยเกิดเป็นโรคกระเพาะอาหาร ดังนั้นความเชื่อที่เราเชื่อมาตลอดชีวิตรวมทั้งตัวหมอเองด้วยนะ ที่เชื่อว่า 1 วันต้องกินอาหาร 3 มื้อผิดครับ เรากินเฉพาะเมื่อเราหิว มีงานวิจัยนะครับว่าถ้าเราปล่อยให้เราหิวเล็กน้อยนะครับ แล้วเราค่อยกินเนี่ยก็จะทำให้เรามีอายุยืนมากขึ้นด้วย เซลล์เนี่ยแก่ช้าลง อย่าลืมติดตามนะครับ Lifestyle Medicine กับหมอต้น AF หมอมีทุกคำตอบแค่คุณบอกคำถามคือ